เป็นคนทำงานเครียดอารมณ์เคร่งเครียดโกรธบ่อยหงุดหงิดบ่อยรำคาญบ่อยจะเป็นคนหายใจสั้นเข้าใจไหมหายใจเข้าไปวิบเดียวแล้วออกเลย เวลาคุณโกรธเวลาคุณบ่นเวลาคุณด่าเนี่ยคุณหายใจยาวหรือสั้น
สั้น
มีใครด่าประเภทหายใจยาวๆไหมคะแบบหายใจยาวๆลึกๆแล้วก็ด่าออกมาเธอเป็นคนเลวมากฉันเกิดมาฉันไม่เคยพบใครเลวเท่าเธอแล้วก็หายใจเข้ายาวๆอีก อย่างนี้ไม่มีใช่ไหมมันจะฉันไม่นึกเลย ฉันอยากจะอะไรอย่างเงี้ยมัน คือเข้าออกเข้าออกเข้าออกเข้าใจไหมคะ อันนี้คือสภาพของ จิตที่สัมพันธ์กับการหายใจ แต่เวลาเราทุกข์มากๆเราจะหายใจแบบถอนหายใจมีไหมคะ
มี
พอมันทุกข์มากๆเราจะ เฮ้ยอย่างเงี้ยอาการอย่างนี้เรียกว่ามันทุกข์มากเลยมันเลยต้องแสวงหาสุข นะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับชาวบ้านคือหมั่นหายใจ
ยาวๆ
ยาวๆลึกๆเพื่อดึงจิตให้มารู้ลมนะฮะแล้วก็จะได้สงบจิตไว้ก่อน นะกำลังจะตบสักเปรี้ยงหนึ่งก็ หายใจยาวๆลึกๆสัก5 ครั้งแล้วค่อยตบเงี้ยมันจะตบไม่ลงละ มันใครจะไปตบลงใช่ไหมฮะส่วนมากตบนี่อารมณ์วูบเดียวจริงไหมคะ
ใช่
ด่าก็เป็นอารมณ์วูบเดียววุบไปเลยแล้วก็มาเสียใจทีหลังอะไรเงี้ย นะคะ อะไรนะ การหายใจเข้า ก็ทำให้สุขได้การหายใจออกก็ทำให้สุขได้ไหมคะ
ได้
อันนี้เป็นเรื่องลมหายใจนะฮะต่อไป ลมมันมาตึงที่ต้นคอฮะเอ้ยตึงเหลือเกินมีคนมากดกดกดลมคลายออกไป ก็คลายทุกข์ได้ไหมคะ
ได้
คลายทุกข์ได้อันนี้เขาเรียกลมตามตัวฮะ อีกอันนึงลมขึ้นเบื้องบนเนี่ย
จุก
คือฟังเรื่องเศร้าแล้วลมตีขึ้นเบื้องบนนะฮะรู้สึกจะเป็นลมเวียนหัวขึ้นมามีคนเอายาลมมาให้ดม แล้วก็ได้นั่งพักผ่อนลงไปเนี่ยลมก็ตีลงนะฮะไปผายลมหรืออะไร ก็หายเวียนหัวก็หายทุกข์ได้ไหมคะ ก็หายทุกข์ได้เข้าใจยัง
ได้
ลมลงเบื้องล่างอยากจะผายลมมากเลยแต่พอดีนั่งคุยกับแฟนอายแฟนไม่กล้าผายลมทุกข์อีกไหมคะ
ทุก
ปั่นป่วนอยู่ในท้องเนี่ยแล้วขออนุญาตแฟนขอโทษนะคะขอตัวเดียวนะคะก็วิ่งเข้าห้องน้ำผายลมออกคลายทุกข์ไหมคะเนี่ยฮะลมเนี่ยปรากฏในตัวก็ทุกข์ปรากฏ
ค่ะ
พอลมออกไปก็ทุกข์ดับเข้าใจไหมฮะ แต่พอมันต้องการลมมันก็ทุกข์อีกเลยต้องเอาลมเข้าไปอีก เนี่ยเพราะฉะนั้นร่างกายนี่เป็นดินน้ำไฟลมที่ต้องเอาดินน้ำไฟลมเข้าไปเพื่อดับทุกข์ แล้วต้องเอาระบายออกเพื่อดับทุกข์เข้าใจยัง เนี่ยพอเห็นอย่างนี้แล้วก็จะคลายความถือตัวถือตนไปเยอะมากเลย นะคะ อะไรนะ เมื่อกี้ลมขึ้นเบื้องบนลมลงเบื้องล่างใช่ไหมคะต่อไปลมในไส้ฮะพอมีลมในไส้เยอะมันก็วิ่งไปวิ่งมาร้องกรอกแจ๊กเราเรียกว่าท้องร้องจอกๆเนี่ย ทุกข์ไหมคะ
ทุก
ทุกข์ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรคะ
หิว
หิวข้าว แล้วก็เอาดินเติมลงไปปึ๊บลมก็ถูกดันลงไปข้างล่างก็พ้นทุกข์ไปอย่างเงี้ยเข้าใจยัง แต่พอพ้นทุกข์เสร็จ ลมมันดันลงข้างล่างมันก็ไปดันดินอีกนึกออกไหมฮะดินก็ไปตุงอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ดินก็ประกาศว่าข้าพเจ้าต้องการจะออกจากร่างกายท่านแล้ว ก็บีบท้องเราให้ปวดนะก็ทุกข์ก็ปวดท้องอีกก็ไปเข้าส้วมก็ระบายธาตุดินออกฟึดก็พ้นทุกข์อีกเข้าใจยังเพราะฉะนั้นชีวิตนี่มันก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดทุกข์เท่านั้นดับ เห็นไหม ทีนี้เอามาดูใหม่ ขณะที่หายใจเข้าหายใจออกสามารถหาความสุขทางกายได้ไหม
ได้
ได้ และถ้าจิตจดจ่อตรงนั้นไม่ฟุ้งซ่านก็สุขใจได้ไหม
ได้
ได้และถ้ายิ่งเห็นความเกิดดับตรงนั้นเกิดเป็นปัญญายิ่ง พ้นทุกข์ทางใจได้ไหมได้เข้าใจอย่างเพราะนั้นแค่ดูลมหายใจก็เป็นอานาปานสติ
ได้
นะที่สามารถระลึกแล้วเกิดปัญญาแล้วหลุดพ้นจากทุกข์ได้เข้าใจอย่าง เพราะฉะนั้นแม้คุณจะเป็นชาวบ้านมันมารู้ลมดีไหม แล้วหมั่นหายใจยาวๆลึกๆเพื่อสุขภาพนะฮะเขียนติดที่ ปฏิทินก็ได้นะฮะหรือเขียนใส่กิ่งไม้เล็กๆเก๋ๆแขวนไว้ก็ได้นะฮะว่าหายใจยาวๆลึกๆเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยแล้วพอเหลือไปเห็นนึกขึ้นได้ก็ เนี่ยสติก็เกิดละระลึกรู้ตัวละนะฮะกำลังจะตัดสินใจผิดพลาดก็อาจจะมีการเบรกไว้ นะช่วยไว้นะคะ ทีนี้มาดู ความรู้สึกเฉยๆมีอยู่ความรู้สึกทุกข์กายมีอยู่พวกคุณเคยทุกข์ใจไหมคะ เสียใจมากๆเคยไหมคะอันนี้ก็มีจริงๆนะฮะต่อไปเคยสุขใจไหมคะเคยนะฮะ สรุปแล้วความรู้สึกมีเพียงแค่ห้าคือ เฉย สุขใจ
สุขกายทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขกาย อะไรนะฮะความรู้สึกมีห้าอย่างเมื่อกี้สองอย่างก็มีพูดรวมๆใหญ่ๆก็คือความรู้สึกทางกายทางใจ
ทางกายกับความรู้สึกทางใจ
ถ้าสามอย่างก็พูดรวมไปเลยว่า
สุขทุกข์เฉย
รวมทั้งทางกายทางใจไปเลยแต่ถ้าขยายห้าก็จะมี
เฉยสุขใจสุขกายทุกข์กายทุกข์ใจ
เนี่ยฮะความรู้สึกมีแค่นี้ แต่คนทั่วไปพูดคำว่ารู้สึกผิดๆเอาไปเป็นความคิดซะ เข้าใจไหมเช่น คุณพลาดจากตำแหน่งนางนพมืดเนี่ย คุณรู้สึกอย่างไรอย่างนี้ ถ้าตอบให้ถูกต้องตอบว่ารู้สึกทุกข์ใจเสียใจใช่ไหมคะ
เสียใจทุกข์ใจ
รู้สึกถ้าตอบเป็นภาษาบาลีต้องรู้สึกยังไงคะ
โทมนัส
โทมนัสใช่ไหมคะ แต่พอไปสัมภาษณ์คุณตกรอบที่จะได้เป็นนางงามนพมืดเนี่ยคุณรู้สึกยังไงเราก็จะรู้ดิฉันรู้สึกว่ากรรมการโกงนะคะ ดิฉันรู้สึกว่า เขาตัดสินใจจาก ภายนอกนะคะเขาไม่รู้ว่าความดีงามของดิฉันเนี่ยมีมากมายเพียงไหนอะไรเงี้ยมันกลายเป็นคิดเป็นความคิดไปเข้าใจไหมฮะไม่ได้ตอบความรู้สึก ถ้าถามใหม่ คุณมาถึงนิโรธารามใหม่ๆคุณรู้สึกอย่างไรอนาภู มาที่นิโรธารามใหม่ๆมาถึงปุ๊บเนี่ยขับรถจอดปุ๊บเนี่ยรู้สึกยังไงคะ นาภู รู้สึกไงคะ นิโรธารามใหม่ๆใช่ไหมคะดิฉันรู้สึกเหมือนคุกนะคะมีกำแพงอะไรไม่รู้กั้นไว้ดิฉันตายแล้ว ข้าพเจ้าจะถูกขังคุกหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกแต่เป็นความคิดเสียแล้วเข้าใจไหมคะ ส่วนมากเราจะพูดความรู้สึกเป็นความคิดใช่ไม่ใช่ เอาละตกลงว่าความรู้สึกมีแค่2อย่างหรือ3อย่างหรือ5อย่างนะคะเอาละต่อไปความจำฮะ ก็จะมีความจำ ถ้าเห็นสีทางตาก็จำ
สีเห็นได้ยินเสียงทางหูก็จำเสียงได้กลิ่นทางจมูกก็จำกลิ่นรู้รสทางลิ้นก็จำรสรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวทางกายก็จำสิ่งนั้น รู้ความคิดนึกในใจก็จำความคิดนึกในใจ
นะฮะเพราะนั้นความจำก็เลยมี6อย่าง คือจำสิ่งที่กระทบเข้ามาก็จำได้ นะความจำมี6ต่อไปความคิดก็มีคิดชั่วกับคิดดีถ้าคุณดูในแผ่นชาร์ตก็จะมีกล่องดำกับกล่องขาวเข้าใจไหมฮะก็คือคิดชั่วกับคิดดีนะคะ
กองกลาง
เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มแยกแยะนะฮะว่าโอ้จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมันก็ประกอบกับด้วยร่างกายกับจิตใจ แต่พอดีร่างกายเนี่ยมันมีตาหูจมูกลิ้นนะฮะ มันไปกระทบกับแสงสีเสียงกลิ่นรสพอกระทบปั๊บวิญญาณก็เลยมารู้ พอมารู้ก็เลยไปจำแล้วก็เลยคิดชั่วมั่งคิดดีมั่งเลยรู้สึกเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมเข้าใจนะฮะมันก็มีแค่นี้แล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอรับรู้สิ่งนี้ก็รู้สึกนึกคิดอย่างนี้พอไปรับรู้สิ่งใหม่ก็รู้สึกนึกคิดใหม่เข้าใจไหมฮะ ทีนี้ถ้ามีคำถามถามว่า แล้วแม่ชีอ่ะ ทำไมไม่ไปทำมาหากินฮะ ทำไมมาอยู่ในวัด ทำไมมาศึกษาธรรมะทำไมมาปฏิบัติตามรอยพุทธเจ้าคำตอบก็คือเพราะรู้ว่า ร่างกายเป็นเพียงก้อนดินน้ำไฟลมซึ่งไม่เที่ยงกำลังแก่ลงกำลังจะตายไปเนี่ย ป่วยไข้เนี่ยแล้วจิตใจก็เป็นเพียงแค่ตัวรู้เกิดดับเกิดดับแปรปรวนไปแล้วก็รู้ว่าถ้าจำมาดีก็จะคิดดีก็จะสบายใจเนี่ย พอไปรู้สิ่งนี้ก็เลยมาศึกษาคำสอนพุทธเจ้าแล้วก็พยายามมาปฏิบัติตามรอยพุทธเจ้าผลก็คือชีวิตก็เบาโล่งโปร่งสบายแล้วมีความสุขมากขึ้น เทียบกับชีวิตสมัยเป็นชาวบ้านเนี่ยทุกข์บ่อยมากหิวก็หิวตั้งวันละ 3-4 หนแน่ ก็เลยทุกข์ที่ต้องเอาดินเติมเข้าไปตั้งวันละ 3-4 หน แต่พอมาตามรอยพุทธเจ้าก็บอกพระพุทธเจ้าสอนให้ฉันข้าววันละ1มื้อเราก็มาเติมดินน้ำไฟลมวันละ1ครั้ง เติมเข้าไป1ครั้งกิน1ครั้งแล้วอดอาหารไป24ชั่วโมงเลย ใหม่ๆหิวฮะใหม่ๆก็ทุกข์เพราะหิวแต่นานๆไปก็ไม่หิวเลยก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยหมดทุกข์เรื่องการเติมอาหารไปคือหมดทุกข์เรื่องหิว กินอาหาร1ครั้งแล้วไม่หิวเลย จนถึงเวลาต้องกินอีกแล้วก็กินไปก็ไม่หิวเลยก็ถือ อย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมคะถ้าไม่ดีขึ้นไม่อยู่หรอก การกินข้าวมื้อเดียวทำให้ ศรัทธาเลื่อมใสในปฏิปทาของพุทธเจ้าว่าดีเลิศเพราะพุทธเจ้าตรัสว่าทานข้าวมื้อเดียว ทำให้โรคน้อย อาพาธน้อย
อาพาธน้อย ก็เบาเบากายเบาใจอยู่เป็นสุขและมีพลัง
กระปรี้กระเปร่าเบากายเบาใจอยู่เป็นสุขและมีพลัง เราก็ทำตามทดลองกินมื้อเดียวดูว่าคำสอนพุทธเจ้าจริงไหมมันก็จริง โรคภัยไข้เจ็บก็น้อยอาพาธก็น้อยกระปรี้กระเปร่าเบากายเบาใจอยู่เป็นสุขและมีพลังแม้ชาวบ้านมาพิสูจน์อย่างที่เล่าเรื่องครูนงเยาว์เนี่ย เขาเป็นครูแต่ก่อน เขาเป็นภรรยาของป่าไม้แล้วเป็นเศรษฐี กินเที่ยวสุดๆเลยนะฮะ เพราะว่าเขารวย แต่พอสามีตายเนี่ยทุกโศกสุดขีดก็เลยเข้ามาวัดมาศึกษาธรรมะที่สุดมาทานข้าวมื้อเดียวเขาบอกเขาหายไป3โรคคือโรคเกาต์ โรค หอบหืดแล้วก็โรค กระเพาะ3โรคหายเลยหลังจากกินมื้อเดียวอย่างเงี้ยฮะก็แสดงว่าแม้ชาวบ้านพิสูจน์คำสอนพระเจ้าก็ได้ผลเหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วก็มีเวลามากขึ้นเบากายเบาใจมากขึ้นนะฮะ อันนี้แค่เรื่องกินนะ ต่อไปเรื่อง อันนี้เรื่องเติมธาตุดินเนาะต่อไปเรื่องเติมธาตุลมสมัยเป็นชาวบ้านก็หายใจสั้นฮะเพราะมันมีเรื่องวุ่นวะวุ่นวายมีเรื่องเครียดก็หายใจสั้นกิ๊บก๊อบกิ๊บก๊อบ แต่พอมาเราบวชเราก็มีเวลาหายใจยาวๆการอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้คบคนแบบนี้พูดธรรมะแบบนี้ก็เลยมีเวลาที่จะได้กินลมแบบเต็มที่นะกินดินแล้วก็กินลมกินน้ำมีเวลาได้ฉี่เต็มที่ฮะปวดท้องฉี่ก็ไปฉี่เลยแต่เป็นชาวบ้านปวดท้องฉี่กำลังโอ้โหงานกำลังติดพันอั้นไว้ก่อนใช่ไม่ใช่ อย่างแม่ค้าแม่ขายนะฮะขายของกำลังดีๆเนี่ยโอ้ยไม่ฉี่หรอกอั้นจนกระทั่งกลายเป็นนิ่ว กลายเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบอย่างเงี้ย ดังนั้นการบวชอยู่มันก็สบายตรงนี้เติมดินก็สบายเอาดินออกก็สบายจะเอาออกตอนไหนก็ได้ไม่เครียด นะเติมลมก็สบายเติมน้ำก็สบายแม้แต่เติมไฟนะฮะธาตุไฟเราก็รู้จักปรับคือมันร้อนเกินมันหนาวเกินไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็สบาย เนาะอันนี้คือร่างกายนะสบายกายต่อไปทางด้านจิตใจได้ฟังธรรมได้เห็นคนดีได้อยู่ร่วมกับคนมีศีลมีธรรมก็รับรู้สิ่งดีๆใช่ไหมคะก็จำแต่ธรรมะธรรมโมจำอริมักมีองค์8จำอริยสัจสี่พอจำสิ่งเหล่านี้ก็คิดธรรมะธรรมโมไปก็สบายใจก็มีความรู้สึกสุขใจและเฉยๆเฉยๆนี่คือสุขละเอียดนะฮะ เฉยๆนี่ไม่ใช่ไม่ดีนะเฉยนี่คือสุขละเอียด แต่เฉยมีสองเฉยคือเฉยแล้วซื่อบื้อ เฉยแล้วฟุ้งซ่านเฉยแล้วง่วงนอนเฉยแบบนี้เขาเรียกว่าเฉยแล้วไม่มีปัญญา กับอีกเฉยหนึ่งเฉยแล้วมีสติปัญญาเฉียบแหลมรู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์นะคะ ชาวบ้านนี่เฉยก็จริงแต่เฉยแล้วฟุ้งซ่าน เฉยแล้วเซ็ง เฉยแล้วแสวงหาอารมณ์มาให้ตื่นเต้น นะคะแต่นักบวชนี่เขาเฉยแล้วเขานิ่งเขาก็ศึกษาธรรมะไป แต่สุขใจนี่หยาบหยาบกว่าเฉยนะฮะไม่เชื่อคุณพิสูจน์ก็ได้ ถ้าเพื่อนมาเยี่ยมคุณก็ดีใจจริงไหม สุขใจใช่ไหมคะ แล้วชอบพวกเราชอบภาวะที่สุขใจใช่ไหมชอบ อุ้ยเนี่ยฉันคิดถึงเธอมาตั้งนานเนี่ยนั่งเซ็งอยู่ตั้งหลายวันแล้วนะเนี่ยเจอเธอแล้วมีความสุขจังเลยแต่คุยไปคุยไปมันก็เฉยจริงไหมคะ เพื่อนมาใหม่อีกคนก็ตื่นเต้นดีใจอีกแล้วก็คลายลงเพื่อนมาใหม่อีกคนก็ตื่นเต้นดีใจอีกเพื่อนมาใหม่อีกคนก็ตื่นเต้นดีวันนั้นเราจะแปลกใจแล้วว่ามันบ้าอะไรเนี่ยมันพากันมาวันเดียวกันหมดเนี่ยโอ้ย ฉันยิ้มจนเมื่อยแก้มแล้วเนี่ย นึกออกไหมฮะแสดงว่าสุขใจก็เป็นสิ่งที่หยาบอยู่คือยังจะต้องฉีกยิ้มจนเมื่อยแก้มหัวเราะจนท้องเจ็บ แล้วก็รู้สึกโอ๊ยอะไรมันอารมณ์หวือหวานึกออกไหมฮะแต่ถ้าเฉยนี่เราสามารถทำงานแบบเฉยได้ทั้งวันเรียนหนังสือด้วยความเฉยได้ทั้งวันเข้าใจไหม แต่สุขนี่เราจะอยู่ได้ไม่นานมันทนไม่ได้ ดมดอกมะลิหอมสุขใจไหมคะ ตอนแรกนั่งเฉยๆเซ็งๆเขาเอาดอกมะลิมาให้ดมก็โอ้ยขอบคุณค่ะเนี่ยแต่ถ้าเขาเอาดอกมะลิ ใส่ไว้ในห้องห้องนึงนะอบอวลไปด้วยดอกแล้วเอาเราไปขังอยู่ในนั้นเนี่ย เราทุกข์ใช่ไหมใช่ โอ้ยโอ้ยตายแน่ตายแน่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสุขใจก็เป็นสิ่งที่ทุกข์คือทนได้ยากเพราะเกิดแล้วต้องเปลี่ยนไป เข้าใจไหมคะแต่เฉยเนี่ยทนได้ง่ายหน่อยแต่มันก็ไม่เที่ยงเหมือนเดิม อันนั้นนะวันนี้รู้จัก ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยนะ ความจำแล้วก็ความคิดดีคิดชั่ว สี่ตัวเนี่ยนะคือจิตความรู้สึกความจำความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสามารถในการรู้ได้ รู้แสงรู้สีรู้อะไรพวกนี้ได้ก็เลยเรียกมันว่านามธรรม นามธรรมแปลว่าน้อมไปรู้อารมณ์ นามเนี่ยมันมีหลายความหมายบางคนว่านามก็คือชื่อใช่ไหมนามกรนะนามชื่อ กับนามที่แปลว่าน้อมไปรู้อารมณ์ แต่จิตแต่ร่างกายมันไม่รู้อะไรเช่น ตั้งใจฟังพระเทศน์พยายามวันนี้ว่าจะฟังตลอดแต่พอดีมีเรื่องเศร้าใจเลยไปหมกมุ่นกับความคิดเลยไม่ได้ยินเสียง เข้าใจไหมนี่คือเสียงเป็นรูปกระทบหูหูก็เป็นรูปไม่มีหน้าที่ได้ยินเสียง เสียงพระเทศก็กระทบหูอยู่นั่นแหละแต่ตัวน้อมรู้อารมณ์คือตัวจิตกับตัวความรู้สึกนึกคิดไปหมกมุ่นกับความเศร้าอยู่ข้างในเลยไม่ได้ยินพระเทศเป็นช่วงเป็นช่วง เข้าใจยัง เพราะนั้นถ้าถามว่า รูป มันรู้อารมณ์ได้ไหมก็ต้องตอบว่ารูปรู้อารมณ์ไม่ได้เลยแม้แต่ระบบประสาทก็รู้ไม่ได้เลย แต่จิตความรู้สึกนึกคิดรู้อารมณ์ได้ ก็เลยเรียกมันว่านามธรรม นะคะทีนี้แล้วเส้นประสาทที่แม่ชีพูดเนี่ยมันไม่รู้อารมณ์เหรอ มันไม่รู้มันเหมือนสายไฟอะฮะ ไฟฟ้าแล่นไปตามสายไฟแต่สายไฟก็ไม่ใช่ไฟฟ้า เพราะนั้นระบบประสาทก็คือดินน้ำไฟลมซึ่งไม่รู้อะไรแต่วิญญาณไปอาศัยเกิดที่ระบบประสาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ได้รู้จัก รูปธรรมนามธรรม แบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะรู้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวไปศึกษาต่อให้ชัดเจนนะคะ เอาล่ะในท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนา ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ ปฏิบัติมั่นตรงตามอริยมรรคมีองค์8นะคะ รู้แจ้ง ถึงร่างกายจิตใจและเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันดับมันเป็นทุกข์ทนได้ยาก พอเห็นว่ากายใจเป็นทุกข์ทนได้ยาก เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปก็เห็นทุกข์ดับเมื่อเห็นทุกข์ดับก็เห็นนิพพาน ขอให้ท่านได้ปฏิบัติตรงตามอริยมรรคมีองค์8จนกว่าจะบรรลุถึงความสุขอย่างยิ่งคือพระนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ